ค่ะเชิญเลยนะคะ เร็วนิดนึงนะคะนางงามค่ะ ค่ะ
คำแก้ว ผู้ส่งเข้าประกวดกระทรวงแรงงาน อายุ 24 ปี สัดส่วน 32 28 36 ส่วนสูง 169 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโล 37 26 35 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 48 กิโลกรัมนะครับ ชื่อเล่นน้องไนท์นะครับ น้องไนท์มีคติว่าจงเป็นคน
34 25 36 ส่วนสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก 53 กิโลกรัม น้องเขามีชื่อเล่นว่าน้องบอมนะคะ คติประจำใจก็คือการเวลาอาจรักษาคนที่เสียใจ แต่ทำร้ายคนที่รอคอยค่ะ
หมายเลขต่อไปครับ หมายเลข 7 นะครับ นางสาวพรสุราหมื่นชนะ เทศบาลตำบลเฉลียงทองครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ อายุ 20 ปี สัดส่วน 33 24 34 นะครับ ส่วนสูง 165 เซนติเมตร
12 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม น้องเขามีชื่อเล่นว่าน้องเจนนะคะ มีคติประจำใจคิดดีทำดีเพื่ออนาคตที่ดีค่ะ
หมายเลขลำดับต่อไปครับ หมายเลข 33 นางสาวฐานิตาจันสอน ชมรมอปท.อำเภอวังโป่งนะครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวด
และในขณะนี้นะครับเป็นการฝึกซ้อมสาวงามนครบาลเพชรบูรณ์ครับในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2556 ครับมีถึง 77 สาวงามครับวันนี้ที่ได้ส่งเข้าประกวดในวันนี้นะครับวันนี้เป็นการฝึกซ้อมนะครับที่จะเก็บคะแนนไปรวบรวมในวันจริงนะครับก็คือวันที่ 25 มกราคมนะครับเริ่มเวลา 19 นาฬิกาอย่าลืมไปชมกันนะครับ
นะครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดอายุ 24 ปีนะครับ สัดส่วน 32 26 37 นะครับ ส่วนสูง 167 เซนติเมตร น้ำหนัก 53 กิโลกรัม น้องวาวนะครับ เป็นชื่อเล่นของเธอนะฮะ น้องวาวมีคติประจำใจว่ารู้เขารู้เราชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง บาย
ค่ะอย่าลืมนะคะ สิ้นสุดคติประจำใจแล้วสาวงามค่อยเดินนะคะ
ถึงเวลาไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงพิธีกรเพราะว่า
35 ส่วนสูง 165 วันนี้ให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าค่ะ น้องแตงโมนะคะ คติประจำใจคือชีวิตมี3เซนติเมตรน้ำหนัก 47 กิโลกรัม น้องเขามีชื่อเล่นว่าน้องเจี๊ยบนะคะ คติประจำใจคือต้องผ่านเวลาอีกหลายวัน อย่าล้มเลิกความฝันนะ
77 นะครับนางสาวกรกฎนะครับคำก่อโรงแรมโคสิตอยู่ร่วมกับอินพีเรียมนะครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดอายุ 19 ปีสัดส่วน 34 24 32 ส่วนสูง 172 เซนติเมตรน้ำหนัก 52 กิโลกรัมน้องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับสาวงามผู้เข้าประกวดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะหมายเลขแรกๆนะคะ ยืนนานกับเพื่อนเลยนะคะ ค่ะ และสำหรับการซ้อม
ไปนะครับเจอกันที่พระใหญ่เสร็จจากพระใหญ่กิจกรรมตรงนั้นเสร็จแล้วก็เจอกันที่หอวัฒนธรรมเลยนะครับใครไปช้าตัดสิทธิ์นะครับ น้องหญิงบอกมา
ในวันจริงนะคะ วันที่ 25 นะคะ จากนางสาวงามทั้ง 77
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งที่ทางการประกวดนะคะงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2556 วันนี้เรามาเกาะขอบสนามนะคะ ข้างๆเวทีนางงามเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้จะได้รับเกียรตินะคะ เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์คณะกรรมการที่จะมาตัดสินนางมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์นะคะ นางสาวนครบาลในปีนี้ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะคะว่าคณะกรรมการมีความรู้สึกคิดเห็นยังไงนะคะ ในการประกวดในครั้งนี้ค่ะตอนนี้ดิฉันนะคะได้มาใกล้ๆชิดคณะกรรมการนะคะ ซึ่งจะเป็นบุคคลหนึ่งที่สำคัญทีเดียวในการตัดสินนางสาวนครบาลประจำปี 2556 นะคะ ก็จะให้ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ได้เป็นตัวแทนคณะกรรมการในการบอกความรู้สึกนะคะ ว่าปีนี้นางสาวนครบาลสวยงามขนาดไหนแล้วก็มีผู้เข้าประกวดมากมายขนาดไหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะในฐานะท่านเป็นประธานคณะกรรมการการตัดสินนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์นะคะ อยากเรียนถามว่า รู้สึกยังไงคะกับการจัดงานในการประกวดนางสาวนครบาลประจำปี 2556 ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ในการจัดการประกวดนางสาวนครบาลประจำปีนี้นะคะ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือ ปีนี้เป็นปีที่มีผู้เข้าประกวดมากกว่าเมื่อปีที่ผ่านๆมาค่ะ ยอดผู้เข้าประกวดปีนี้คือจำนวน 77 คนนะคะ แสดงให้เห็นว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดนะคะ แล้วก็ในการจัดกิจกรรมมีผู้ให้ความร่วมมือสนใจที่จะร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภายในจังหวัด ได้แก่หน่วยราชการนะคะ เทศบาลอบตเอกชนนะคะ ตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เกิดความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์จะดำรงวัฒนธรรมของจังหวัดต่อไปอีกเนิ่นนานค่ะ
สาวงามจะซ้อมเดินเป็นรอบแรกนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเป็นการเดินประกวดนะคะ และคราวนี้ท่านคณะกรรมการก็จะเก็บคะแนนเป็นรอบแรกนะคะ ซึ่งจะนำคะแนน
ส่วนสูง 169 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัมนะครับ ชื่อเล่นว่าน้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตามีคติประจำใจว่าการเวลา
24 37 ส่วนสูง 169 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม มีชื่อเล่นว่าน้องเก๋นะคะ คติประจำใจคือทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่ไม่เดือดร้อนใครๆค่ะ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข3นะครับนางสาววชิราภรณ์พุทธิมา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะครับอายุ 19 ปีครับสัดส่วน 37 26 35 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 48 กิโลกรัมนะครับน้องไนซ์นะครับน้องไนซ์มีคติประจำใจว่าจงเป็นคนธรรมดาแต่เป็นส่วนหนึ่งที่มีค่าของสังคมนะครับ
คตินี้ดีทีเดียวนะคะ
ครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 ค่ะ น้ำหนัก 53 กิโลกรัม น้องเขามีชื่อเล่นว่าน้องหวายนะคะ คติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าค่ะ
ครับหมายเลขต่อไปครับหมายเลข5นะครับนางสาวอภิรดาวงศรีช้าพิธีคือชื่อเล่นของเธอนะครับ น้องพิธีบอกว่าการให้โอกาส
ส่วนสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก
33 24 34 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 48 กิโลกรัมนะครับเธอชื่อเล่นว่าน้องแป๋ว นอกนะครับเพราะมันเป็นแค่เปลือก
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 ค่ะ นางสาวชีวรัตน์กับกพล กระทรวงยุติธรรมส่งเข้าประกวดค่ะ อายุ 21 ปี สัดส่วน 34 26 32 ค่ะ อายุ 17 ปี สัดส่วน 32 25 34 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม น้องเขามีชื่อเล่นว่าน้องแนนนี่นะคะ คติประจำใจก็คือวันนี้เป็นรากฐานของอนาคตค่ะ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข 15ครับ
อายุ 23 ปี สัดส่วน 34 28 36 ส่วนสูง 174 เซนติเมตร น้ำหนัก 59 กิโลกรัม มีชื่อเล่นว่าน้องส้มนะคะ คติประจำ 52 กิโลกรัม มีชื่อเล่นว่าน้องไอรีนนะคะ วนิดาสารี องค์การบริหารส่วนตำบลศรีเทพส่งเข้าประกวด อายุ 19 ปี
อายุ 19 ปีครับ
สัดส่วน
สัดส่วน 33 27 32 ส่วนสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนัก 49 กิโลกรัมนะครับ น้องกนกวรรณบอกว่าการเริ่มต้นที่ดีก็เท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งเอสตาฟุตนะครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดอายุ 17 ปีครับ สัดส่วน 34 25 36 นะครับ ส่วนสูง 174 เซนติเมตรน้ำหนัก 54 กิโลกรัมนะครับเธอชื่อเล่นว่าน้องออยนะครับน้องออยบอกว่าสติมาปัญญาเกิดนะครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 26 ค่ะ นางสาวเจนจิราช้างคุ้ม ร้านสีเมืองทองชนแดนส่งเข้าประกวดค่ะ อายุ 17 ปี สัดส่วน 34 29 36 ส่วนสูง 172 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม มีชื่อเล่นว่าน้องเจนนะคะ คติประจำใจคือพัฒนาตัว
วันนี้จัดมายังไม่เต็มที่นะครับคือแค่ออเดิร์ฟนิดๆหน่อยๆ
แค่ครึ่งๆนะคะ แค่ครึ่งๆ
ครึ่งๆนะครับ
ขนาดครึ่งๆนะคะแต่ละสาวงามนี่สวยกันมากเลยนะคะ
เมื่อเช้านี้ได้ยินพี่เลี้ยงบอกว่าใช้แป้งชนิดพิเศษกันลำแสงอุลตราไวโอเลตด้วยนะครับ 4 2 เข้า29นะครับส่วนสูง170เซนติเมตรน้ำหนัก49กิโลกรัม น้องพรบอกว่าใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าด้วยการเล่นดนตรีไทย
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 40 ค่ะ นางสาวฉัตรบุญพิตาสายทอง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ส่งเข้าประกวดค่ะ อายุ 22 ปี สัดส่วน 34 26 31 ส่วนสูง 167 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม น้องเขามีคติประจำใจก็คือ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน อย่าหยุดจนกว่าจะถึงจุดที่ตั้งใจค่ะ
ทั้ง10สาวงามนะครับในชุดที่4นะครับ ครบ
สังเกตผู้ชมนะคะ กองเชียร์นี่มองตาค้างนะคะ เอียงสาวงามเดินไปทางไหนก็มองไปตามนะคะ สงสัยปีหน้าอยากจะขึ้นประกวดบ้างหรือเปล่าคะเพื่อนๆที่มาเชียร์นะคะ คติประจำใจคือชีวิตมีแค่ครั้งเดียว แต่ถ้า ใช้ให้ถูกแค่ครั้งหนึ่งนั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
หมายเลขต่อไปครับผู้ประกวดหมายเลข 45 นางสาวมนัสนันท์ศรีบริบูรณ์ครับเทศบาลเมืองหล่มสัก2 กิโลกรัม น้องยุ้ยครับชื่อเล่นของเธอน้องยุ้ยบอกว่ารักดีคิดดีทำดีแล้วจะได้ดี
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 46 ค่ะ นางสาววาสนาหามคำไพเทศบาลตำบลซับสมอทอดส่งเข้าประกวดค่ะ อายุ 18 ปี สัดส่วน 34 ค่ะวันนี้อาจจะเดินเร็วนะคะ
หรือว่าติ๊กต็อกก็มีนะ
แต่ในวันที่ 25 นี่
จะเร็วกว่านี้อีก
สังเกตทุกปีเลยนะคะ ทุกปีจะเลื่อนเวลาเลยค่ะ เพราะรองเท้าก็สูงนะคะ แล้วก็นางสาวภัทรวรรณจันเพชรเจนหรือเปล่า
<laughs> เจน
ต้องสู้ถึงจะชนะ
การศึกษา
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 60 ค่ะนางสาว
ผู้เกียรติก็มาร่วม ชมแล้วก็ร่วมเชียร์นะครับ ขวัญใจนางสาว
26 37 ส่วนสูง 177 เซนติเมตร น้ำหนักหมายเลข 66 ค่ะ นางสาวภัทรศยาอายนะคะ คติประจำใจคือความพยายามอยู่ที่ไหน ความอย่าเพิ่งผิดหวังกับสิ่งที่ยังไม่เริ่มต้นค่ะ
น้องมีนะครับชื่อเล่น น้องมีมีคติประจำใจว่าทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดนะครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 70 ค่ะ นางสาวนลินีวรสารสิริ กราฟิกสเตชันส่งเข้าประกวดค่ะ อายุ 20 ปี สัดส่วน 36 27 37 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 53 กิโลกรัม มีชื่อเล่นว่าน้องออยนะคะ คติประจำใจก็คือไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งค่ะ
สังเกตว่า 34 24 32 ส่วนสูง 172 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัมนะครับ คติประจำใจเหมือนคนที่แล้วครับ จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อวันข้างหน้าที่ดีที่สุด และชุดสุดท้ายของการประกวดสาวงามนครบาล ในรอบแรกก็หมดแล้วนะครับในเหลือ 7 ท่านสุดท้าย
ค่ะสำหรับ สาวงามที่ลงเวทีไปนะคะ ก็ขอให้ ค่ะและสำหรับ เสร็จจนถึงหมายเลข 77 แล้วขอเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ และหลังจากนั้น
หรือว่า
ทางพิธีกรจะหมายเลขไหนที่ยืนแล้วรู้สึกว่าห่างกับเพื่อนไปก็ช่วยขยับนิดนึงนะคะ หมายเลข
ดึงตรงหลังนะถอยหลังมานิดนึง
43 หรือเปล่าคะหมายเลข 43 เดินหน้านิดนึงนะคะ เพื่อ
ตรงกลางถอยหลังมานิดนะครับที่หลังฉากจะได้พื้นที่เพิ่มนะ ซ้อนไหล่ไม่ต้องซ้อนลึกครับเดี๋ยวบางชั้นมองไม่เห็นชั้นนะเขาถ่ายมองไม่เห็นชั้นนี่เดี๋ยวมีปัญหาครับ
ค่ะและวันนี้นะคะขอขอบคุณช่างภาพสื่อมวลชนการประกวดนางสาวนครบาลในปีนี้นะคะ บางท่านก็เอาไปลง Facebook นะคะเพื่อเชิญชวนให้มาร่วมกันในวันที่ 25 นะคะ และขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือในวันประกวดวันที่ 25 นะคะพี่เลี้ยงนางงามนะคะช่วยแต่งตัวให้นางงามเร็วๆด้วยนะคะและขอให้มารายงานตัวให้ทันตั้งแต่เวลา
ก็ชนะครับ ถ้าแพ้ก็แพ้ครับ มันมีอยู่สองอย่าง
ก็ ต้องยอมรับกันไปนะคะแล้วแต่ท่านคณะกรรมการ
ครับ นำไปสู่ ประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยนะครับ ก็ประกาศให้ทั่วกัน สำคัญของทางจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ปีนี้เรา ช่วงนี้ปีที่แล้ว2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีพระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ